สวัสดีพี่ๆน้องๆหนูๆทั้งหลายวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเล่นและเสียงแอนิเมชันเปิดตัวเพลงมึงนี่โคตรดังเลยเบาแป๊บก็อย่างเราที่ทุกคนรู้กันอยู่ว่าแรดเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ กระจอกในเรื่องการเคลียร์ creep เราจึงต้องจำเป็นที่จะไปเติมเลนเพื่อนให้ได้ไวที่สุดไม่ว่าจะเลน off หรือเลน carry ต้องเลือกสักเลนในการไปช่วยเพื่อนก็คือการหาเลเวลและการหาเงินในการแดกซ่าคนอื่นจุดที่สำคัญที่สุดของแรดเลยคือ skill 2ถ้าคุณใช้มันโดนคุณจะเจาะเวทศัตรูได้แรงมากด้วยแต่ถ้าเกิดคุณใช้ลาดด้วยมันก็จะเท่มากเหมือนกันเฮ้ย นั่นแหละเราจำเป็นต้องพยายามใจเย็นเอาไว้และหาจังหวะในการล้วงศัตรูเฮ้ยเลือดน้อยดีนะโอ้ชาฮูได้มาหนึ่งตัว
แล้วเมื่อกี้เพิ่งบอกให้ใจเย็นๆไม่ใช่เหรอ
เงียบและนั่นก็คงเป็นหลักสูตรพื้นฐานที่คนก็ควรรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเคลียร์เลนยากก็ต้องพยายามแดกซ่าอยู่ไว้ถ้าเกิดเราทำได้นะก็ในการหาเงินจอยเลนกับคนอื่นก็ที่นี่ต่อไปคือคุณที่ต้องรู้คือ เราจะไปต้องพบกับ flicker ใช่แล้วอันนี้คือ skill มหัศจรรย์ที่จะทำให้แรดของเรานั้นเก่งขึ้นมากทำให้ทีมของคนนั้นจับตาจ้องมาที่เราว่าเอ้ยมันจะมีท่าเท่ให้เราดูหรือเปล่า แค่พูดไปมันคงจะไม่เห็นภาพต้องสาธิตที่คนได้ดูในการล้วงฮายาเตะตามที่ผมเพิ่งพูดไปในการเจาะเกราะของ skill 2และตามไปด้วยการ flicker ulti ยับ ไม่เป็นไรความผิดพลาดย่อมมากับการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะกลับไปแก้ตัวกันใหม่ในจังหวะอันสวยงามแบบนี้คือจังหวะที่เราจะได้แก้ตัวในการโชว์ผลงาน flicker ยัดเข้าไปแล้ว <laughs> ปั่นโค้งเลย เรียบร้อย เราได้ฮายาเตะมาแล้ว การล้างแค้นของเรานั้นเสร็จสมบูรณ์
แต่ว่าเอาเทซะได้จริงๆคนที่เปิดไฟก็เป็นเพื่อนไม่ใช่หรือไงอะตัวเองแค่ flicker ตามไปทีหลังอีกอย่างหน้านี่คือก็ไม่น่ากับซูการไง
Shut the fuck up มันก็คือการเปิดไฟของเพื่อนร่วมทีม แล้วก็เป็นหน้าที่ของฉันเหมือนกันนั่นแหละ และนั่นก็คือการเล่นแรดในแบบเบื้องต้นที่ผมเพิ่งกล่าวไปนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากในการใช้ skill ให้โดน แล้วก็ skill flicker แม่นๆ แค่นั้นนะครับก็สามารถทำให้คุณล้วงแล้วก็มีประโยชน์ได้มากขึ้นแล้ว ส่วนเรื่องการเคลียร์ creep ปล่อยเป็นหน้าที่คนอื่นไปคุณทำไม่ได้หรอกมันกระจอก แล้วนี่ก็ถือเป็นอีกจังหวะหนึ่งในการสาธิตวิธีการ flicker ulti ไปอยากให้ทุกคนดูนะครับผมจำไว้นะครับอย่าเข้ามาแบบนี้อ๋อแล้วก็ที่สำคัญคือการคำนวณ damage แล้วก็ดูด้วยครับว่าตัวนี้สามารถเข้าและออกได้หรือเปล่าหรือแลกแล้วมันคุ้มหรือไม่ การทำเมื่อกี้อย่าเอาไปทำตามนะครับ โง่มากๆเลย
โอ้ยจริงๆก็แค่ไอ้พวกหิวคิวที่อยากจะเข้าไปล้วงไม่ใช่หรือไงอะก็อยากมีบทบาทกลัวสกอร์ไม่นำเขานั่นแหละเออเถอะ
เข้าใจคำว่าหุบปากไหม นั่นแหละครับก็คือเทคนิคการเล่นแรดเบื้องต้นฉบับผมเอง แล้วไม่ว่าทุกท่านจะได้รับความรู้อันมากมายมหาศาลหรือนิดหน่อยจะไม่ได้อะไรเลย เพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณมากๆครับ